สำนักงานประกันสังคมดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน กำหนดนโยบายที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายรัฐบาล และขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สืบสาน รักษา ต่อยอด เอ็ม โอ แอล ฟื้นฟูพลิกโฉมตลาดแรงงานไทย และเตรียมพร้อมเพื่อพัฒนาระบบประกันสังคมสำหรับความท้าทายในอนาคตที่ผ่านมาประเทศไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักงานประกันสังคมได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วน นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และภาคีเครือข่าย ครอบครัวประกันสังคม เพื่อแก้ปัญหาภายใต้แนวทางเราสู้ด้วยกัน โดยออกมาตรการให้ความช่วยเหลือเยียวยา ลดภาระค่าใช้จ่าย และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับนายจ้างผู้ประกันตน รวมทั้งพัฒนาสิทธิประโยชน์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงบริการ ให้มีความครอบคลุมมากขึ้น เพื่อให้สมาชิกของกองทุน ซึ่งเป็นครอบครัวประกันสังคม สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ โดยมีผลการดำเนินงานที่ครอบคลุมใน สาม มิติดังนี้ มิติที่ หนึ่ง S Special Care ใส่ใจดูแล พร้อมเคียงข้างก้าวผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ช่วยค่าครองชีพ ลดรายจ่าย บรรเทาความเดือดร้อน รักษาการจ้างงาน และกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้แก่ การลดหย่อนเงินสมทบ เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน โครงการมสามสามเรารักกัน โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนทุกมาตรา ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และโครงการเยียวยากลุ่มคนบันเทิง สอง ป้องกันดูแล รักษาอยู่เคียงข้างเราสู้ไปด้วยกัน โดยให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุก ภายใต้ แรงงานเราสู้ไปด้วยกัน จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จัดหาเตียงรองรับผู้ประกันตน ผ่านสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และโครงการ Factory Sandbox โดยสามารถรักษาระดับการจ้างงาน และเกิดการจ้างงานใหม่ในกลุ่มดังกล่าว ได้ถึง สี่หมื่นหกพันสองร้อยเก้า อัตรา จนได้รับการชื่นชมจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และองค์การอนามัยโลกว่า ประเทศไทยมีการบริหารจัดการ และรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม มอบสิทธิประโยชน์สำหรับคนพิเศษในครอบครัวประกันสังคม ได้แก่ การเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร คลอดบุตร ฝากครรภ์ ประกันเงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำ การพัฒนาบริการทางการแพทย์ การแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคม ฉบับที่พศ อาทิ การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ สาม ขอ ขอเลือก ขอคืน ขอกู้ การขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ การเพิ่มสิทธิประโยชน์ อาทิ กรณีคลอดบุตรจาก เก้าสิบ เป็น เก้าสิบแปด วัน เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ จากเดิม ร้อยละห้าสิบ เป็นร้อยละเจ็ดสิบ กรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับความคุ้มครองต่ออีก หก เดือน การส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเชิงรุก การพัฒนาปรับปรุง การให้ความคุ้มครองประกันสังคมภาคสมัครใจ แก่แรงงานอิสระ โครงการสปสมอบสุข โดยผู้บริหารลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ประดุจดังญาติมิตรในครอบครัว การลงพื้นที่เชิงรุก พร้อมดูแลช่วยเหลือทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีการบริหารงานในส่วนของกองทุนเงินทดแทน เพื่อสร้างความอุ่นใจ ปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานทั้ง ห้า ภาค เพื่อให้บริการแก่ลูกจ้าง ที่สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน และผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ โดยให้การฟื้นฟูครบทุกด้าน ทั้งด้านการแพทย์ อาชีพ ควบคู่ด้านจิตใจและสังคม มิติที่ สอง S Service Excellence ปฏิรูปบริการ สื่อสารฉับไว ก้าวล้ำนำสมัยทุกที่ทุกเวลา ดำเนินการพัฒนารูปแบบการให้บริการ โดยนำนวัตกรรมการให้บริการแบบ e-self service e-claim และ Mobile Application ที่มีความทันสมัย นายจ้างลูกจ้างและผู้ประกันตน มาใช้บริการเกิดความสะดวกรวดเร็วทันใจ ทุกที่ทุกเวลา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานประกันสังคม ได้พัฒนาช่องทางในการรับชำระเงินได้แก่ หนึ่ง ธนาคารและหน่วยบริการที่ร่วมให้บริการรับชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เพิ่มขึ้น สี่ แห่ง ได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคาร บี เอ็น พี Paribas ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคาร เจ พี Morgan Chase สอง ธนาคารที่ร่วมให้บริการรับชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทน เพิ่มขึ้น ห้า แห่ง ได้แก่ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคาร เจ พี Morgan Chase รวมทั้งมีการบริการแจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน ผ่านระบบ e-Compensate และระบบแจ้งอัตราเงินสมทบประจำปี ผ่านระบบ e-Rate ในการนี้สำนักงานประกันสังคม ได้นำโซเชียลมีเดียเข้ามาเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้นายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตน เข้าถึงข้อมูลข่าวสารประกันสังคมได้ง่ายขึ้น ซึ่งมีหลากหลายช่องทาง สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก เว็บไซต์ Facebook Twitter Instagram ไลน์ เอส เอส โอ Connect TikTok YouTube ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานประกันสังคมได้จัดทำโครงการสำคัญ flagship ด้านการพัฒนา ไอ ที อาทิ โครงการ e-Self Service โครงการ Web Application โครงการ Big Data โครงการ อี อาร์ พี โครงการ Digital Platform บริการประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวางนโยบาย การให้บริการ การบริหาร และการปฏิบัติงานประกันสังคม นำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจ มิติที่ สาม O Outstanding Organization สร้างสรรค์องค์กร สู่หลักประกันทางสังคมที่ยั่งยืน จากการมุ่งมั่นขับเคลื่อนพัฒนางานประกันสังคม ให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น และไว้วางใจ ภายใต้แนวคิด เอส เอส โอ Trust สำนักงานประกันสังคม ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ อาทิ รางวัลบริการภาครัฐ รางวัลคุณภาพการให้บริการจัดการภาครัฐ รางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน รางวัล แอสซ่า Recognition Award ตลอดจน รางวัลด้านการประชาสัมพันธ์จากองค์กรเอกชน และผ่านผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับ A ในอนาคตสำนักงานประกันสังคมจะยังคงไม่หยุดนิ่ง จะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการที่ทันสมัย รวมถึงเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้เพียงพอ เพื่อสร้างหลักประกันที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับผู้ประกันตน ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบาย เอส เอส โอ Trust เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อมั่น และไว้วางใจจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และพร้อมอยู่เคียงข้างไปกับผู้ประกันตนตลอดไป